สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเร็วเหรอ
หนึ่ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยี่หวาค่ะ
ยูจินค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Q&A
ก่อนหน้านี้หนูได้โพสต์ story เกี่ยวกับ Q&A ก็คือให้เพื่อนๆถามกันมา แล้วมีคนถามกันมาเยอะมาก
เอามากมากมาก
แล้วหนูก็ได้คัดแยกมาแล้วมี 3 เรื่อง
มี3เรื่อง เรื่องที่1เรื่องของพวกเรา เรื่องที่2เรื่องของคุณพ่อหรือป๊าป๊า
พ่ออยู่นี่ค่ะ
เรื่องที่3ก็คือเรื่องของความรัก ความรัก
ความรักส่วนเรื่องอื่นๆก็มีคนถามมาเยอะเหมือนกันแบบเช่นพวกเพลงหรืออะไรต่างๆอะไรแบบนี้เราจะแยกเป็นอีกคลิปหนึ่ง
เดี๋ยวไปเนาะ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะไปเริ่มกัน
ก็ได้ กันเลย
ประวัติตัวเองนะคะ คืออายุกี่ขวบเกิดวันที่เท่าไหร่อยู่โรงเรียนชั้นอะไร
ยิ้มตลอดเลยอ่ะ หนูอายุ10 ขวบยูจิน8 ขวบ
ไม่เราพูดเองค่ะหนูอายุ8 ขวบค่ะ
หนูอยู่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุร
หนูก็อาสัมชัญธนบุรี
ี อันนี้ยูจินอยู่ป.1 เอ้ยป.2
ตายแล้วลูกน้องจะขึ้นป.3 แล้วยูจินจะขึ้นป.3 นะคะส่วนยี่หวากำลังจะขึ้นป.5 ค่ะหนูจะซ้ำชั้นเหรอคะ
โอเคสำเร็จเกิดวันที่16เดือนสิงหาคมนะคะ
ปี
ปี2555
หนูเกิด9 กันยา ปี 2553 ค่ะ
ที่มาของชื่อน้องทั้งสองคนนะคะมาจากอะไรคะทำไมถึงต้องขึ้นต้นด้วยยอยักษ์
คือหนูก็ไม่รู้ของยี่หว่าแต่ของหนูคือ พ่อบอกมันเหมือนยูจีนของเรื่องลาพันเซล
ของหนูยี่หวาน่าจะแปลว่าดวงใจหรือตอนที่หม่าม้ากับป๊าป๊าตั้งชื่อหนูมันเป็นยอยักษ์ของยูจินก็เลยต้องเป็นยอยักษ์ด้วย
ก็คือเรื่องของเรื่องอ่ะตอนที่ท้องยูจินอ่ะยี่หว่าชอบดูการ์ตูนลาพันเซลมากมันจะเป็นยูจินพระเอกชื่อยูจินใช่ไหม
หนูชอบวิ่งตามลาพันเซล
ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นยอยักษ์เหมือนกันเลยชื่อยูจินละกัน
ตอนแรกอะปู่ของหนูจะตั้งชื่อหนูให้เป็นฟาซอน
ฟาซอน
ทั้งสองคนใช้มือถือรุ่นอะไรคะ
นี่ เคค่ะยี่ใช้รุ่นอะไร
iPhone 8 ยูจิน
iPhone 7
ใช่
เป็นมรดกของป๊าป๊ากับมาม่าเองใช่ไหมคะ ยี่หว่ากับยูจินสนิทกันมากไหมแล้วรักกันมากหรือเปล่าใครชอบชวนทะเลาะ
หนูกับยูจินสนิทกันไหม
สนิทกันมากแต่ก็ทะเลาะกันบ่อยมากด้วย
ก็สนิท บ่อยทุกวันเลยค่ะแบบไม่ ถ้าอยู่ด้วยกันก็คือแบบไม่มีการไม่ทะเลาะเลย
ถ้าสมมติว่าไม่สนิทกันก็จะไม่ทะเลาะกันเพราะจะไม่ยุ่งด้วยกัน
ทะเลาะตลอด
แล้วก็ทะเลาะเรื่องอะไรบ่อยที่สุดอันนี้พี่มีนฝากถาม
พี่หวาชอบตีหนู
ชอบแกล้งไม่ได้ตีแบบแรงหรือขนาดนั้นแต่
แบบชอบทำร้ายร่างกายอ่ะ
ไม่ได้การแต่ร่างกายชอบตีแกล้งกันนิดนึงอ่ะ
แล้วก็เห็นชอบแบบเหมือนยูจินจะชอบแบบให้ยี่หวาเล่นตามยูจินใช่ไหม
แบบคุณครูนักเรียน
แล้ววันหนึ่งทะเลาะกันบ่อยไหม
โห ถ้าอยู่ด้วยกันก็คือทะเลาะ
ถ้า
กลางๆ
ต่ำที่สุดนะคะ2 ครั้งต่ำสุด
แค่สอง
มากสุด เท่าไหร่
ไม่รู้
แล้วมีวันไหนที่ไม่ทะเลาะกันไหม
ไม่มีไม่เคยค่ะแต่ถ้าตอนเด็กๆแบบเด็กมากๆก็จำไม่ได้ค่ะ
ต้องเป็นวันพิเศษ
มาว่าตอนเด็กยี่หวาก็โดนยูจินแกล้งแต่เด็กนะ
อยู่ตอนได้เราพี่มา หนูชอบแกล้งยี่หวาหนูชอบเล่นปุยไต่แล้วก็
ใครถูกบ่นหรือดุมากกว่ากันส่วนใหญ่โดนเรื่องอะไรบ้าง
หนูน่าจะโดนดุมากกว่ายูจิน
มันก็เห็นอย่างแจ่มแจ้งอยู่แล้วนะ
ส่วนใหญ่โดนเรื่องอะไรบ้าง
เรื่องโทรศัพท์แบบเล่นมากเกินไป แล้วก็ลืมปิดคอมค้างไว้นานลืมปิดแอร์แล้วลงไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลับมาก็ไม่ได้ปิดแอร์ค่ะก็โดนด่า
อันนั้นไหวสุดละ
แล้วยูจินล่ะ ส่วนมากโดนเรื่องอะไรคะ
อาหารเหรอกินไม่หมด
ยูจินชอบกินอาหารไม่หมดแบบเยอะไปกินไม่ไหวแล้วแต่มันน้อยมาก
แล้วแบบ เขาจะรอเขารอกินขนมไงเราก็เลยบอกว่าถ้าอยากกินขนมต้องกินข้าวให้หมดก่อน
แล้วก็อิ่ม ตาย
อันนี้คำถามนี้จะค่อนข้างยาวนิดนึงเล่นเกมไหมคะสองคนชอบสีอะไรเวลาว่างชอบทำอะไรอาหารจานโปรดคืออะไรวิชาที่ชอบคืออะไรเพลงที่ชอบคืออะไรศิลปินที่ชอบอยากเป็นนักร้องนักแสดงเหมือนคุณพ่อไหมคะอ่ะอันแรกเล่นเกมหรือเปล่า
เล่นเกมค่ะเล่น
เล่นค่ะ
เล่นเกมอะไร
เล่น
อินสตาแกรมบ้าง TikTok บ้าง
หนูแอปสโนกับแอป PKXD แล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นเกมแบบกลุ่มอ่ะน่าจะแข่งรถ
แข่งรถ
แล้วก็ชอบสีอะไรคะ
ชอบสีม่วงอ่อน
ชมพูอ่อนม่วงอ่อนฟ้าอ่อน
อาหารจานโปรด
พอแล้ว
สปาเกตตี้กับมาม่าเผ็ดอันนั้นอะเพิ่งรู้ว่ามันอร่อยขนาดนั้นอะ
เดี๋ยวมาจะหาคูณสามให้ชิมมาปะ กำลังหาอยู่ยังหาไม่ได้เลยอะ
ของหนูซุปฟ้ากับข้าวมันไก่บนเทียน
<laughs> มีบอกชื่อร้านด้วยนะคะวิชาที่ชอบ
ชอบวิชาวิทยาศาสตร์กับพละค่ะ
ชอบ
วิทยาศาสตร์ชอบเรียนเรื่องดวงดาวสนุก
ชอบวิชาประวัติกับจีนค่ะ
แล้ววิชาที่ไม่ชอบมีไหม
เดี๋ยวขอคิดก่อน
ทุกวิชาที่ไม่ได้หนูที่หนูไม่ได้บอกอะค่ะไม่ชอบหมดเลย
แล้วยูจินล่ะ
วิชาที่ไม่ชอบเหรอไม่มีอ่ะ
ศิลปะหนูก็ชอบนะ
แล้วอยากเป็นนักร้องนักแสดงเหมือนคุณพ่อไหมคะ
อยากค่ะอยาก
อยากค่ะตอนโตอยากเป็นนักร้องนักแสดง
แต่ก็ไม่ได้ตลกขนาดนั้นนะ
นอกจากเรียนหนังสือที่โรงเรียนแล้วน้องๆมีเรียนพิเศษหรือเรียนเสริมกิจกรรมอะไรอีกบ้างไหมคะ
ก็
ก็แต่ก่อน
มี ของหนูเรียนเปียโนก่อนตั้งแต่เด็กมากเด็กสุดๆเลย
ตั้งแต่ Yiwa อนุบาล2เลยมั้ง
อนุบาลน้อยกว่านี้แล้วก็เรียนเต้นค่ะที่โรงเรียนแล้วก็เรียนที่สตูดิโอด้วย แล้วก็หลังจากนั้นหนูก็ไม่ค่อยได้อังกฤษกับเลขเท่าไหร่ก็เลย เรียนที่หน้าหมู่บ้านค่ะมันใกล้ดีแล้วก็เรียนสอนดีด้วยค่ะ
อ่ะ
เรียน
<laughs> ก็คือปัจจุบันนี้ไม่ได้เรียนเปียโนกับเต้นแล้วเพราะว่าเวลาแบบไม่ค่อยมีใช่ไหม ก็เลยเรียนเป็นวิชาการมีวิชาเลขกับอังกฤษสองวิชาใช่ไหมคะ
ใช่แต่ปิดเทอมไม่ได้เรียนเพราะว่าพักผ่อน
เป็นโควิดด้วยใช่ไหม
แล้วก็โควิดด้วย
หนูก็เรียนเหมือนยี่หวานะคะก็ เลขกับอังกฤษ
อืมก็คือวันเดียวกัน
วันเดียวกัน
โอเคทำไมถึงเรียนเก่งอ่ะมีเคล็ดลับอะไรกันบ้างหรือเปล่าคะ
แม่ติวค่ะ
แม่คือตอนสอบอ่ะคือจะติวแบบหนักมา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 กโดยเฉพาะยี่หวา
ตอนเรียนที่คุณครูสอนก็ไม่ได้แบบรู้ทุกอย่างเลยแต่พอแม่สอนแบบติวก่อนสอบนี่แบบ
ซื้อหนังสือมาเต็มบ้านเลย
เครียดไหมหมามาติวเครียดไหม
ก็เครียดแต่พอสอบก็ทำได้ค่ะ
แล้วถ้าให้เลือกได้อยากจะให้ติวหรือไม่ติว
ติว
ติว
ติวค่ะ
ไม่ใช่ว่าแบบเอออยากเรียนชิวๆแบบคะแนนเท่าไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอเอาไหม
อยากได้ใบเซอร์
<laughs>
ใช่จะได้แบบไม่แฟชั่นโชว์
<laughs>
ยี่หว่าหน้าเหมือนซออินอาเลยค่ะ ไหนซออินอาให้คุณพ่อ
มาเคย
คล้ายอยู่นะ
เหมือนไหม มีจองเรียววอนก็เหมือน น้องน่ารักมากอยากให้ทำอาหารให้ชมบ้างค่ะ
เดี๋ยวหนูจะถ่ายเหมือนแบบเกี่ยวกับการทำอาหารเหมือนกันแต่ว่าหนูจะแบบอุบไว้ก่อน
เป็นเซอร์ไพรส์
เดี๋ยวไปรอดูได้เลยค่ะแต่ยังไม่ถ่ายนะคะ
มาถึงหัวข้อคุณพ่อแล้วนะคะป๊าป๊ากลัวแม่จริงๆไหมคะ
จริงค่ะ
จริงๆค่ะก็เลยต้องออกมาเป็นเพลงเลย
โดนจับทุกวัน
โดนด่าทุกวัน ผมเนี่ยนะโดนด่าทุกวัน บางทีก็ฟังไม่ทัน แต่มันต้องโดนทุกวัน
คนกลัวเมียด้วย
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสนเลยในสายตา
แล้วก็หนูทั้งสองคนรู้สึกยังไงที่มีพ่อเป็นคนที่มีชื่อเสียงด้านตลกคะ
ก็ภูมิใจนะ
แต่พอเห็นหนังเดียวไปได้แล้ว
พออยู่ไปบ่อยๆมันก็ชินแล้วก็เหมือนพ่อคนอื่นๆนะ
ทำไมหนังเรื่องอะไรลูก
ไม่รู้แต่ว่าป๊าป๊ารู้สึกว่าป๊าป๊าเล่นไม่ค่อยหนี
จิ้งจกเหรอ
ป๊าป๊าเล่นแบบ over acting มาก
โอ้
แบบรู้เลยว่าแบบอันนี้คือแสดง
พ่อโจ๊กดุไหมคะเวลาพ่อโจ๊กเขาจริงจังอะเป็นยังไงอยากเห็นขอแสดงแบบหน้าตาและอารมณ์ให้ดูทีตอนที่แบบโมโหหรือจริงจังหรือแบบดุ
อันนั้น หนูจะ เป็นป๊าป๊าแล้วยี่หว่าจะเป็นยี่หวานะ
ว่าจะไม่มองเลยแล้วกัน
ไม่มองด้วย ไม่ต้องมายุ่งด้วย
แบบทำหน้าโกรธแบบโกรธอะ
ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องละเปิดประตู
ป๊าป๊าก็จะไม่ได้ทำหน้าตลก
ป๊าป๊าจะดุเรื่องเล็กๆแต่เรื่องใหญ่ๆป๊าป๊าจะไม่ดุนะคะ
แล้วก็รับมือกับมุกตลกของพ่อยังไงบ้างคะเคยเบื่อเวลาป๊าป๊าเล่นมุกไหมแบบว่า
ก็ ทุกครั้งทุกครั้งเลยค่ะ
บ่อยบ่อยทุกครั้งทุกครั้ง
มุกอะไรอะอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนแรกๆก็ไม่ได้แบบอะไรขนาดนี้แต่ตอนนี้แบบเบื่อแล้ว
ก็เหมือน คลิปที่ไปหัวหินนั่นแหละป๊าป๊าก็เล่นมุกตลอดอ่ะ
จะไปว่ายน้ำอะไร
เบื่อไหม แล้วเราก็จะยังไงเวลาป๊าเล่นมุก
ก็เดินผ่านไปอ่ะ
เงียบๆเฉยๆแบบเราก็จะไม่สนใจมุกของเขาอะเนาะ
ก็เดินหนี
อะไรที่พ่อทำให้ลูกๆอะปวดหัวมากที่สุด
เล่นมุกแบบ
สิ่งที่ประทับใจที่สุดในตัวคุณพ่อและอยากให้คุณพ่อเป็นฮีโร่เหมือนพระเอกคนไหน
อันนี้อาจจะเกินไปนะ
ยุนจีฮู
จีฮูอ๋อ F4
F4 เกาหลี
F4 แล้วก็มีคำถามที่คนถามกันมาเยอะมากเกี่ยวกับหนุ่มคนหนึ่งที่เคยมีประเด็นนะคะ หนุ่มน้อยพีรภาคเขาคือใครอะไรยังไงและเป็นยังไงคะ
คือหนูจะบอกเลยนะคะที่เรื่องที่คนบอกว่าหนูสัญญาได้เลยหนูไม่ได้ชอบเขาที่นี่หนูบอกอะ
ทำไมถึงไม่คุยกับเขาทำไม
หนูสัญญาหนูไม่ได้ชอบเขา
ก็หนูก็ไม่ได้ชอบจริงๆจริงๆไม่ได้ชอบจริงๆค่ะ
อ๋อจริงๆเข้าใจ
จริงๆจริงๆจริงๆจริง
แล้วเขาเป็นเพื่อนเหรอคะเพื่อนสนิทไหม
เพื่อนไม่สนิทค่ะตอนแรกแทบจะเป็นศัตรูกันด้วยซ้ำ
อืม
พ่อที่บอกชอบ ตีเขาช่อบแกล้งเขา
ไม ใช่ตอนป .3 อันนั้นตอนป .3
แล้วสรุปวันนั้นน่ะได้ถ่ายชีสส่งไปให้เขาปะ
ใช่ค่ะ
เขินไหมหรือก็เฉย
ไม่เขินเพราะหนูก็ไม่ได้ชอบ
ๆอ๋อค่ะ
อ๋อเข้าใจค่ะ
แล้วยูจินนะมีกับเขาบ้างไหมล่ะ
ไม่มีค่ะ
พ่อเคยเจอพีรภาคหรือยังคะ
เคย
เคยถ่ายรูปด้วย
แล้วสองคนนี้มีแฟนหรือยังคะ
ไม่ม
ไม่มีค่ะไม่มี 100 ล้านเปอร์เซ็นต์
ีค่ะ
แล้วถ้ามีแฟนจะบอกแม่ไหม
ค่ะ ไม่บอกค่ะ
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 อ้าว
ถ้ามีจะบอกแม่แต่จะไม่บอกพ่อค่ะ
ตอนเด็กอะไม่บอกแต่ถ้าตอนโตก็ต้องบอก
อืม
ใช่
ตอนเด็กไม่มีอยู่แล้ว
ไม่ตอนเด็กอะหนูบอกตอนเด็กอะตอนไอ เด็กๆอะตอนเตรียมหนึ่งอะ
ยูจะเคยมีด้วยเหรอ
สเปคของทั้งสองคน ประมาณใคร
นิสัยหรือหน้าตา
คิมซูฮยอน คิมซูฮยอน
อ่ะให้ Yiwa ก่อน
มีคิมซูฮยอน
มี ดีแลน
อะไรล่ะค่ะจองกุ๊กก็ได้อยู่เป็นแบบ
ได้อยู่
แต่อยู่
คิมซูฮยอนก็จะดีเลย
ของหนูนะคะหน้าตาลีมิน
ต้อง มีผมหน้ามาด้วยนะ
ของหนูหน้าตาลีมิน
โอ้ต้องมีผมม้าถึงจะแบบโดนใจใช่ไหมคะแล้วต้องนิสัยยังไงไหมเหมือนเชื่อฟังเรากลัวเราไหม
ไม่เจ้าชู้
ของหนูก็คิมซียอน
ตอนนี้ Q&A ของเราก็ได้จบลงไปแล้วนะคะที่จริงแบบยังเหลืออีกแบบเยอะมากแต่ว่าเราจะไว้ตอบใน
เยอะมาก
Q&A EP หน้าแทนนะคะเพราะมันตอบไม่ไหววันนี้ค่ะ
เหนื่อยแล้วปวดหลัง
แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเสื้อของร้านนี้เลยนะคะสวยมากเลยเท่มากนี่แล้วถ้าใครอยากส่งของอะไรมาให้พวกเราก็ไดเรกมาที่ Instagram นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะและถ้าอยากให้พวกเราทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย ก่อนหน้านี้หนูได้โพสต์เกี่ยวเอาใหม่ก่อนหน้านี้หนูได้โพสต์ในเอาใหม่ก่อนหน้านี้หนูได้โพสต์ใน story เกี่ยวกับ Q&A ก่อนหน้านี้หนึ่งก่อนหน้านี้หนูได้
อ่ะโอเค
โอเคโอเค